สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หลายๆ คลิปที่ผ่านมาหลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะครับ ผมก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลาย ๆ ท่านถามว่าเอ๊ะอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ผมก็ขออนุญาตชี้แจง <laughs> แล้วก็แจ้งเลยครับเรามีอยู่ทั้งหมดอยู่ สี่ สาขารวมสำนักงานใหญ่ก็จะเป็น ห้า สาขาเนาะแต่สำนักงานใหญ่หลัก ๆ ที่ผมรีวิวกันอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องศักดาคุณมงคลหรือว่าแอดมินหลาย ๆ ท่านที่รีวิวนะครับก็ต้องบอกว่าสำนักงานใหญ่ทำกันอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับแต่ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั่วประเทศไทยเหมือนอย่างที่เราลงคลิปไปก่อนหน้านี้ว่าเราส่งรถได้ทั่วประเทศนะครับแต่ยังไงก็ตอบตอบคำถามนะครับที่หลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะครับก็เลยถือโอกาสนี้แล้วกันนะฮะวันนี้พบอีกเช่นเคยกับความพิเศษที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับหลาย ๆ ท่านแอบเห็นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มี MU-X เข้ามาตัว Onyx นะครับแล้วก็ตัว สามจุดศูนย์ Navigator ตัวใหม่นะครับไม่ว่าหน้าหน้าใหม่หน้าเก่า Minor Change วันนี้ผมก็พามาชมรถครอบครัวสุดคุ้มอีกเช่นเคยนะครับคันที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ เนี่ยออยให้พาดูหน่อยนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจะเป็น ISUZU MU-X นะครับผมเนี่ยฮะต้องบอกว่าเป็นตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ DVD นะครับผมขับเคลื่อนสองล้อเนาะนะฮะก็ต้องบอกว่า ISUZU ไม่ทำให้ผิดหวังในเรื่องของรถครอบครัวอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้นะครับมีความพิเศษอย่างเยอะเลย <laughs> ให้เห็นแนวความหล่อของเขานะครับ ผมไม่บรรยายแล้วกันเอานะครับ ผมไม่บรรยายถึงเรื่องสมรรถนะอะไรกัน <laughs> เพราะพูดไปเยอะหลายคลิปแล้วนะครับ ผมก็เอาง่ายๆว่า ISUZU นะครับมีเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้แล้วก็นุ่มนวลช่วงล่างก็คือเอาง่ายๆว่าใช้ขับในเมืองเนี้ยขับนิ่มนวลแล้วกันนะครับ แล้วก็พิเศษนี่ครับเห็นไหมครับเป็นชุดตกแต่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้รอบคันจริงๆนะครับ แล้วจะมีไฟ Daytime Running Light ฝังไว้ตรงนี้นะครับ ก็ ออกแบบได้เหมาะสมแล้วก็ผมมองว่ามันทำหน้าตาดูสังเกตไหมครับว่าเขาทำตรงนี้เท่ากับข้างบนเลย <laughs> นะครับ มันก็เลยทำให้หน้าตาของทาง ISUZU มันเหมือนว่ามีมีตาสองชั้นเห็นไหมครับ มันเลยหล่อนี่ไง มันเลยหล่อนะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ ไม่ใช่ดำเงานะฮะ ดำด้าน แล้วก็จะเล่นลายตรงนี้มานะครับ ด้านหน้าก็สวยครับ สวยถือว่าเป็นสเกิร์ตชุดสเกิร์ตที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับบันไดข้างนะไม่ใช่ว่าแต่ใส่ข้างหน้าข้างหลังนะ บันไดข้างก็จะเป็นชุด สเกิร์ตที่ครอบนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสเกิร์ตครอบบันไดข้าง บันไดข้างตัวนี้ยาว ปกติจะเป็นแท่งยาวแล้วก็มีหัวท้ายนะฮะแต่ตัวนี้มีตัวครอบที่ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถโดยสีขาวมุกเลยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ตกแต่งชุดแต่งนี่ที่เรียกว่าเข้ากับชุด รถคันนี้มากๆเลยนะครับ ดูไกลๆจะหล่อนะฮะดูใกล้ๆก็หล่อ <laughs> ไม่ใช่แต่ไกลๆใกล้ๆไกลๆหล่อหมดนะครับผมใครที่อยากเพิ่มเติมความหล่อก็อาจจะไปเปลี่ยนแม็กใส่ล้อใหญ่อะไรก็ว่าไปนะครับล้อยี่สิบล้อยี่สิบสองก็น่าจะเต็มซุ้มดีพอดีนะครับแต่วันนี้ให้ดูก่อนในส่วนของความเดิมแล้วก็ความสวยงามนะครับ ต้องบอกก่อนนะคันนี้วิ่งไม่ถึงแสนโลนะนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับใช้งานไม่ถึงแสนกิโลเมตรนะครับวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังนี้รอเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นท่อนะครับต้องบอกว่าเป็นท่อหลอกนะฮะไม่ใช่ท่อจริงนะครับผมซึ่งมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตที่เป็น two-tone แบบนี้นะครับผมก็ทำให้ดูด้านหลังก็ดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมเนี่ยตัวนี้อย่างที่บอกเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ก็จะเปิดด้วยเป็นสวิตช์เปิดแล้วนะครับแตะนิดเดียวนะครับเพียงปลายนิ้วสัมผัสเมโทนะครับอ่าด้านหลังของ ISUZU ก็จะ ประมาณนี้ก็คือพับเรียบได้นะครับพับเรียบได้ด้านหลังก็ยกขึ้นมาแล้วแถวสองก็สามารถพับเรียบลงไปได้ ผมจะให้ดูอย่างหนึ่งนะสำหรับ ISUZU เวลาที่พับเรียบนะครับของเขาจะไม่ ราบแบนเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับของ ISUZU ก็จะมีความต่างอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะนี่ฮะ เห็นสังเกตไหมครับมันจะเชิดขึ้นเห็นไหมครับ ของเบาะของเขาเนี่ยตรงนู้นจะต่ำเลยเห็นไหมครับไม่ใช่ว่า ต่ำเท่ากันแล้วมาสูงตรงนี้ไม่ใช่นะฮะเขาจะค่อนข้างที่จะเชิดขึ้นเนินขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อที่อย่างที่บอกครับเวลาที่เรานอนนะครับหันเท้าไปนู้นเด็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้เหมือนตรงนี้เป็นหมอนนะครับเป็นความสูงของเหมือนเปลนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่าเขาให้รายละเอียดตรงนี้มาดีพอสมควรนะครับก็เรียบเลยทีเดียวแล้วก็จอ built-in ตรงนี้นะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นจอด้านหลังก็ ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ให้รายละเอียดพวกนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่ตัวเขาเรียกว่าก็คือมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมอะไรเลยนะฮะโอเคเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับแอร์สามตอนแอร์ก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกับรถตู้นิดนึงนะครับผมก็มีช่องเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะมีตัวปรับสวิตช์ที่ อืมจริงๆผมแอบน้อยใจ ISUZU อยู่นิดนึงตรงที่ว่าสวิตช์ทำเหมือนพัดลมบ้านไปหน่อย <laughs> จริงๆถ้าทำเป็นสวิตช์ กดเปิดปรับระดับอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกฮะแต่เพียงแต่ว่าผมมีความรู้สึกแบบนิดนึงนิดนึงน่าจะเป็นสวิตช์กดหรือไม่ก็ถ้าเป็นทำเป็นเลื่อนได้เหมือนเหมือนแบรนด์อื่นก็น่าจะดีเนาะนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟให้นะครับผมส่องสว่างแยกมาให้นะครับซ้ายขวานะครับโอเค นะหัวน็อตเดิมนะครับน็อตฝาท้ายเดิมไม่เคยแกะนะหมายถึงว่ารถไม่ได้มีอุบัติเหตุชนท้ายหรือว่ามีการทำสีใหม่ตัวที่ชิ้นงานตรงนี้นะครับฝากระโปรงนะครับต้องบอกว่าสีขาวมุกก็สวยงามทีเดียวนะฮะโอเคเลยนะครับ อืมสวยงามนี่มีกล้องอยู่ตรงนี้นะมีกล้อง built-in ไว้เลยนะครับมีครอบแอบมีครอบไฟท้ายนะฮะนี่ไม่ค่อยเห็นนะปกติผมเห็นแต่แบบครอบไปอย่างนี้เลยยาวหนึ่งนี่นะตัวนี้เหมือนทำแยกชิ้นมานะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เข้ารับกับชุดนี้พอดีเลยโอ้สวยงามสวยงามนี่ครับการวางผมว่าคนขับน่าจะประมาณว่า วัยรุ่นแล้วมีดีไซน์นิดนึงนะครับเพราะว่าดู <laughs> เขาตกแต่งไม่ได้ไม่ได้เลอะเทอะไม่ได้ ลิเกเกินไปอะไรอย่างนี้นะ <laughs> นะครับก็ถือว่าพอดีนะครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการตกแต่งก็ถือว่าสีขาวมุกตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่าด้านหน้าก็ให้ความอ่าเขาเรียกว่าความสบายความครบครันในเรื่องของการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางตัวนี้ ซึ่ง ISUZU เองก็จะวางเบาะวางตำแหน่งการกดที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีกเช่นเคยนะครับ ISUZU ก็จะทำเป็นเบาะเบาะชิ้นใหญ่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่นี้เบาะหลังก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งส่วนมากเขาจะอยู่ตรงนี้กัน <laughs> ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวดีคล่องตัวดีพอสมควรนะฮะโอเค multifunction พวงมาลัยนะครับตามแบบฉบับของรถตัวท็อปนะฮะแต่ยังไม่มี Cruise Control นะครับโอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับอ่าปึ๊บนี่นะครับอ่าตัวนี้เป็นเป็น push start นะ ลืมบอกไปเนี่ยกุญแจสองดอกนะครับกุญแจสองดอกนะฮะครบเลยนะครับ ตัวนี้ Check Engine Card Memory อ๋อตัวนี้ก็คือเอาการ์ด เอส ดี card ออกไปนะครับสำหรับ ISUZU นะฮะต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนว่า ISUZU จะทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ถ้าเป็น Toyota นะถ้าบอกบอกก่อนถ้าเป็น Toyota ไม่มี เอส ดี card เนี่ยเขาจะฟังเพลงได้มีวิทยุได้เล่น ซี ดี อะไรก็ว่าไปแต่ดู Navigator ไม่ได้ แต่สำหรับ ISUZU นะครับถ้าไม่มี เอส ดี card นะฮะไม่ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เอส ดี card Memory card คือคือคุณไปเช็ค map Memory card ก่อนนะครับว่ามันมีมันมีหรือเปล่าแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าตัวนี้ไปใส่เพิ่มเติมได้เราใส่ให้เพิ่มเติมได้นะครับ จริงๆก็น่าจะมีลูกค้าก็น่าจะส่งตามมาเนาะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือตัวนี้ไม่มีแต่ไม่ใช่ปัญหา เราสามารถที่จะซื้อที่ศูนย์ได้เนื่องจากว่าราคาไม่แพง คือถ้าของ Toyota ผมจำได้ประมาณ หมื่นห้าพัน แต่ถ้า ISUZU ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยแหละฮะแต่ก็คือสามารถที่จะใส่ได้เลยทุกศูนย์นะฮะเข้าศูนย์ที่ ISUZU สามารถใช้งานได้เลย แต่ตัวเนี้ยเรามีให้นะครับผมเบื้องต้นเนาะแล้วคันนี้ book service ครบเลยนะครับ book service คู่มือการใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าอ่าสำหรับรถคันนี้เนาะนี่ฮะนี่ครับคู่มือการใช้งานของรถนะครับนะฮะนะครับคู่มือการใช้งานของเครื่องเสียงด้วย ปกติจะหาไม่ค่อยเจอนะไอ้เครื่องเสียงเนี่ยเพราะหลายคนเอาไปเช็คมันจะแยกกัน แต่ตัวนี้อยู่ครบนะฮะคู่มือการใช้งานของ ISUZU ก็เรียกว่าอ่าคู่มือภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ book service กุญแจสำรองครบ แล้วเลขไมล์มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับออยว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับรถปี สองพันสิบห้า รถประมาณ ห้า ปีวิ่งไม่ถึงแสนกิโลเมตรนั่นถึงหมายถึงว่าปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น กิโลนะครับปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น กิโลนะก็หมายถึงว่าใช้งานน้อยนะ <laughs> สำหรับสำหรับรถครอบครัวที่ใช้เดินทางไกลเนี่ยผมมองว่าใช้งานน้อยแล้วก็คุ้มค่ามากเลยนะครับโอเคไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องขออนุญาตดับเครื่องนิดนึงนะครับไปดูในเรื่องของห้องเครื่องยนต์นะครับ กระซิบอีกนิดนึงเหมือนกันนะคันนี้ผมก็ยังไม่ล้างนะ <laughs> ผมไม่ล้างเอามาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับอีกแล้วอีกแล้วนะครับอีกแล้ว นี่นะฮะให้ดูนะครับรอบคันอ่าไม่ใช่รอบคันภายในห้องเครื่องนะครับภายในห้องเครื่องคันนี้นะครับให้ดูหัวน็อตจุดแต้มสีแล้วครับเม็ดอาร์คจุดอ่าสังเกตต่างๆของจากศูนย์ยังไงก็ยังอยู่ครบนี่ฮะแผ่นเพจเห็นไหมครับแผ่นเพจริเวียดยังไม่เคยแกะเลยนะครับผมเห็นไหมครับนี่นะฮะแก้มข้างนะครับน็อตฝากระโปรงสังเกตว่าน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยมีการขันหรือว่าเปลี่ยน น็อตมาเลยไม่เคยมีแงะ <coughs> ก็เลยทำให้ หัวน็อตอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ นะผ้าแผงกันความร้อนนะครับสติกเกอร์ warming นะครับ ยังคงอยู่ครบเลยนะครับต้องบอกว่าใครที่หารถครอบครัวที่ต้องบอกว่าคุ้มค่าสภาพสวยๆเดิมๆไม่ไม่ถึงแสนกิโลเมตรนะครับแล้วได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะครับโอเคมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนถามผมเข้ามานะครับว่ามีรถ ISUZU นะครับ MU-X มาไหมนะครับผมราคาเท่าคันก่อนสีฟ้าที่ผมเคยแนะนำไปคันนู้นนะฮะผมจำได้ว่าคันนู้น สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะแต่ว่าไมล์รู้สึกจะเยอะกว่านี้มากนะครับไมล์น่าจะประมาณแสนห้าหรือแสนเจ็ดนะครับผมจำไม่ผิดนะคันนี้นะครับไมล์น้อย แปดหมื่น กิโลเมตรแล้วก็ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานน็อตไม่ขยับกุญแจสำรอง book service อยู่ครบเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าให้ราคาพิเศษอีกเช่นเคยครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะต้องบอกว่าดูคลิปนี้นะครับดูกับผู้จัดการเป็นต่อมานะครับผมให้ราคาพิเศษนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟังอีกครั้งครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือราคา ISUZU MU-X คันนี้นะครับสีขาวมุกตัวสวยคันนี้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 ใครที่สนใจ add ไลน์มาเลยผมใช้ตัวนี้เป็นเบอร์ไลน์นะอ่าเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับก็คือค้นหาจาก ไอ ดี ได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีทุกรถจบทุกเงื่อนไขยังไงฝากไว้ด้วยถ้าเกิดใครที่อยากได้รถอะไรนะแล้วก็ผมก็แนะนำตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วอยู่จังหวัดอุบลนะครับ หลายคนถามว่าอยู่จังหวัดไหนเนาะโอเคแต่ส่งรถได้ทั่วประเทศนะครับวันนี้ไปแล้วมีรถอะไรที่น่าสนใจผมจะนำมาเสนออีกทีหนึ่งอาจจะมีแอดมินหลายๆท่านมานำเสนอเนาะแต่วันนี้ผมขอนำเสนอคันรถครอบครัวคันนี้ไว้ก่อนนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามฝากไลค์ฝาก subscribe ไปด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ